กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะเป็นยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้บ่าวเตียงก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปทางบ้านปะนามพี่น้องในเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้อง ก็คือสิไปหาเอ้ยติ๊กพี่น้องเอ้ยติ๊กแม่ฮ้างที่ผัวถิ่มเลาหั่นแหละพี่น้อง ที่ลูกเลาน่ะเป็นไข้แล้วก็ ซักแล้วก็ปากบ่ได้เลยนะพี่น้องที่เลาขออาศัยอันน่ะเถียงนา เพิ่นอยู่หั่นแหละพี่น้องเนาะยังบ่มีหยังตอนนี้ก็พี่น้องเอ้ย ผัวปะถิ่มเลาอ่าแล้วก็เลาก็หาขี้ซีหากบหาเขียด ไปแลกข้าวหรือว่าไปขายแล้วก็มาพอได้เลี้ยงลูกเลามีลูกคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็เป็นแต่สงสารอยู่เอื้อยเลาก็พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ ก็บ่ฮู้ว่า <laughs> บ่ฮู้ว่าเตียงว่าสิช่วยจั่งใดพี่น้องก็ได้แต่ซื้อข้าวซื้อน้ำ อ่าแล้วก็มีปลากระป๋อง ไปให้เลาพี่น้องเอ้ยเนาะอันน่ะ ที่นอนหมอนมุ้งหั้นแหละ พี่น้องเอ้ยโอเคไปเบิ่งไปชมนำกันเลยบ่ฮู้ว่าเลาสิอยู่เรือนหรือบ่พี่น้องบ่แม่นเรือนดอกเถียงนาพี่น้องเอ้ยเลาอาศัยอยู่เถียงนาพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะโอเคเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเถียงนาเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังอยู่นี่แหละพี่น้องเราอยู่เถียงพอดีเนาะพี่น้องเอ้ยสบายดีเอ้ย โดย <laughs> บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้ ไปไสน่ะ
หากินสิ
หากิซีมาเลยเดี๋ยวเด้อขอโทษเด้อ
โดย
อ่า ได้แต่บ่ขี้ซีน่ะ
ได้โลนึง
ใช่น่ะเบิ่งหามา
ขายแล้ว
ขายเลย
โดย
อ๋อ โลเท่าไหร่ก็เพิ่นซื้อ
โลสิบสอง
สิบสองพัน
โดย
ก็จะถูกอยู่แถวนี้เนาะ
โดย
อ๋อไล่เราไปขายได้บ่
ขายแล้วเฮ็ดอะไรบ่ขายมันขาดแรงขาดง่ายแล้ว
อ๋อไปขายอยู่ไสเนย
เพิ่นมาเอาเพิ่นมาเอาฮอดพี่
อ๋อมีคนมารับบ่พี่เลยบ่
โดย
โอ้ โดยโดยโดย อันนี้บ่ไม้สุกี่ซี่
โดย
อืมไปสั่งเอาเนาะ
โดย
เออ โดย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  แต่ละมื้อนี่ต้องไปหาซี่คุมื้อบ่เอ่ยนะ
โดย
อ่า
บ่ไปบัดนี้บ่ได้กิน
อ่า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 
นี่ขันไปยังขาด
โอ้โดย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  ได้มื้อละโลโลสิบสองพันกีบ สิบสองพันกีบก็ประมาณอ่า พี่น้องหรือประมาณสามสิบกว่าบาทนี่แหละพี่น้องนะประมาณนี้พี่น้องเอ้ย โอ้มื้อหนึ่ง เดี๋ยวไปซื้อหยังบัดนี้เจ้าได้มาแล้วเจ้าไปซื้อหยังเอ้ย
ไปซื้อข้าว
ข้าวก็บ่ได้มีกินบ่เดี๋ยวนี้
โดย
โอ้ โดยโดยโดยซื้อข้าวซื้อน้ำมาสู่ลูกกินหั่นแหละ
โดย
ใช้บักหล่ามาสบายดีด้วยฮะ
สบายดีอ้ายไปเนาะ
อายบ่เพิ่นอายบ่ อ่ามานั่งพี่ละ
นั่งจับเจือลูก
อ่าอายบ่
ทั้งย่านทั้งอาย
อ่ากินอยู่บ่ขนมหรือว่าสิเอาขนมมาให้กิน
ในว่าวเนาะนะว่าได้บ่ ได้ยินบ่
เพิ่นเพิ่นอันน่ะเว้าบ่ได้ไล่เลยบ่
โดย
อ่าแต่ว่าคือเจ้าเว้ากับเรานี่รู้เรื่องอยู่บ่
อืม
อ่าสั่งหันสั่งนี่ได้บ่ บอกหันว่าไปให้ไปหันไปนี่หั้นนะเราจะได้อยู่
ได้ ได้อยู่มัน
โอ้แบบไปตักน้ำตักในไปกินข้าวกินหยังซี้นะรู้บ่
ฮู้
เออ โดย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 
เฮาเอิ้นมากินข้าวก็มากินข้าวเด้อ
อืมแต่มารู้
ก็มา
อืมแต่หากเว้าบ่ได้เนาะ
เว้าบ่ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปคือบาปเรากำลังสิใหญ่
บ่มีเงินปิ้นเงินปัวนี่นะก็มีเพิ่นว่าว่ายังสิปากได้อยู่เพิ่นว่านะ
อ่าแต่มีเงินปิ้นเงินปัวหั้นบ่
โดย
แต่มีเงินรักษาก็พอมีโอกาสที่กลับมาได้เนาะเพิ่นว่าเนาะ
โดย
อืม โดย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  โอ้พี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดเราก็ได้ อยู่กันไปแบบนี้เนาะฮะกินได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้กินข้าวเที่ยงแล้ว
กินแล้ว
กินกับหยังเอ้ย
กินกับไข่
อ่าไข่เอามาแต่ไสน่ะ
แม่ซื้อขายขี้ซี่ละซื้อนะ
โอ้ไข่ไก่นี่
โดย
อ่าหน่วยเท่าไรเพิ่นขายอยู่ในบ้าน
หน่วยพันห้า
อืมนี่นะพี่น้องน้ำในแล้วก็หม้องอยู่หม้องนอนบ่นอนอยู่นี่แหละเนาะ
โดย
เอาผ้าเฮาเอาให้มื้อนั้นบ่นี่
โดย
เออได้ห่มแล้วเด้แล้วก็พี่น้องเอ้ยเออบัดข้าวน้ำเจ้าบ่ได้มีบ่เอ้ย
น่าซื้อมา
หึข้าวที่มากินนี่นะ
โดยขายซี่แล้วไปซื้อ
โอ้ ขายกี่ซี่แล้วซื้อใส่ถุงมาแบบนี้
โดย
โอ้เพิ่นเท่าไหร่อันนี้เบิดแล้วนี่เอ้ย
สาวพันนะ
สามพันบ่นี่น่ะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยได้กินอันน่ะได้บ่มื้อหนึ่งหรือสองมื้อได้บ่น่ะ
ได้สองมื้อ
สองมื้อมื้อละสิบพันพี่น้องเอ้ยโอ้คือใส่ถุงมาแบบนี้เนาะ
ใช่ถุงยางไปลูกไปเล่น
โอ้ก็เลยใส่ถุงไว้
โดย
ไปซื้ออยู่ไสนี่เอ้ยโลเท่าใดเพิ่นขาย
ซื้อน้ำบ้านนะ
โลโลเท่าใด
โลห้าพัน
โลห้าพัน
โดย
สี่โลบ่นี่น่ะ
โดย
อา
ทั้งมาบ้างนะ
โอ้สามพันน้อยเดียวพี่น้องเอ้ยโอ้ต้องหากินแบบที่ตลอดได้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้โดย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 
อย่าอีกลูกนั่งจับเจือ
อ่าจักปีนะหมอหำนี่ลืมเลย
แปดปี
แปดปีท่านฮอดสิบปีซ้ำ
โดย
โอ้เว้าก็บ่ได้ซ้ำก็ว่ามีเงินมีคำปัวแต่กี้ก็ทรงสิบ่เป็นแบบนี้ดอกเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเราก็ได้
ทุกเวลาให้ได้บ่มี
อืมอันหลังจากอันนั้นเพิ่นไข้จักมื้อที่อ่าจั่งได้พาเพิ่นไปหาหมอหั้น
ไปก็ไปนั่นชุกชลาละหาหมอก็เฮาบ่มีเงิน
บ่จักมื้อเพิ่นไข้หั้นน่ะ
สองมื้อ
สองมื้ออื
โดย
มแล้วมันขึ้นมันสั่นแล้วบ่จั่งพาเพิ่นไป
มัน โดย
อา
มันสั่นมันโกบเข้าไปแล้วอันนี้น้องนึกว่าสิบ่ได้ซ้ำ
อา อืมคิดว่าเพิ่นเพิ่นสิสิเสียพู้นแหละเว้าง่ายเนาะโอ
โดย้
จนขนาดนั้นจั่งพาไปเนาะ
โดย
ก็พาไปแต่หัวทีก็คงสิบ่เป็นดอกเนาะ
โดยมันบ่มีเงิน
อืม ก็บ่มีเงินมีคำ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยโดยโดยโดยตั้งแต่ตะกี้นั่นตั้งแต่อันนั้นเลาเป็นที่นั่นผัวเจ้าก็ยังอยู่นำบ่หรือว่าปะแล้ว
ยังอยู่
ยังอยู่โอ้ โดยโดยโดย ตั้งแต่ผัวทันได้ปะเจ้าตะกี้ก็เนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากพาลูกพาเต้าไปหาหมอบ่ซะตะกี้ก็
โดย เพิ่นกันบ่มีแล้ว
อืมเพิ่นหาเฮ็ดเวียกหยังแต่เพิ่นอยู่นำเจ้าตะกี้เนาะ
ไปหาขี้ซี่คือกัน
หาขี้ชี้คือกัน โอ้ โดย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  อืมบัดนี้ได้เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดอะนะเพิ่นจั่งสาเหตุที่เพิ่นไปหั้นนะเพิ่นเว้าแนวใดเกาะ อยู่อยู่เพิ่นไปไปเลยบ่
เพิ่น อยู่ๆเพิ่นก็ไป
เพิ่นบ่ได้เว้าหยังบ่
บ่
อ๋อ บ่ได้บอกเจ้าจักคำเลยว่า
เท่าแต่ว่าว่าบ่มีแนวเฮ็ดแนวสร้าง บ่อยู่อยู่ไปก็มันทุกข์มันยาก
อืม เว้าแบบนี้เลย
โดย
แล้วเลาก็ไปบัดนี้
โดย
เออ โดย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 
ลูกไปปากบ่ได้บาดนี้
อืม
เพิ่นก็บ่อยู่นำ
อืมแล้วเอื้อยก็บ่ได้ห้ามเพิ่นบ่ซะ
ห้ามก็เพิ่นบ่อยู่
เออ
เฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็ไป
นั่นแหละเพิ่นก็อยากไปแหละเนาะ
โดย
อือๆๆเอาๆๆซะจั่งใดก็โดยโดย ก็เอื้อยก็สู้ๆแหละกับลูกบัดนี้เนาะอืมเฮ็ดจั่งใด
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยลำพังแต่ว่ามีผัวก็ยัง เลี้ยงลูกก็ยังยากพอแรงแล้วบัดนี้ผัดผัวผัดปะซ้ำเนาะเลี้ยงลูกตามลำพังก็แฮ่งยากขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ไปซี้แหละเราไปหาขี้ซี หาทั่งหาแหย่ขี้ซีมาไปขายโลละสิบสองพัน ก็บ่ได้มาซื้อข้าวพี่น้องเอ้ยสิบสองพันก็สิได้ข้าวอยู่สองโลเนาะมื้อหนึ่งเนาะ
โดย
โอ้บัดแล้วบัดแล้วอื่นอีกบัดนี้ปลาแดกแป้งนัวมันก็ต้องซื้อพี่น้องเอ้ย
ดัง
ทุกอย่างนี่มันก็บ่มีหยังคุมื้อนี้ ที่บ่บ่ได้ซื้อซื้อทุกอย่างเนาะ
โดย
อ่ายังใครยังใครแต่ว่าอยู่ในป่าในดงก็ได้อยู่ในกินจะไปหาหากบหาเขียดมากินมีอยู่บ่กบเขียดก็
หาอากะบ่มี
บ่มีบ่ได้
ได้มือโตมือใด
นี่เนาะพี่น้อง ข้าวน้ำแล้วก็ ยังไอ้มันบ่นี่
มัน
อือกินกับข้าวบ่มันก็
โดย
โอ้ เดี๋ยวขอเบิ่งหน่อยเด้อ
โดย
อันนี้มาอันนี้ข้าวมากินแลงบ่นี่
โดย
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้มีหยัง น้ำนี่ก็ไปเอาในไสนะนี่ไปตักมาน้ำกินบ่นี่
น้ำไปตักน้ำซาเพิ่นบ่ล่ะ
เออมันก็จะขุ่นๆเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
กินบ่หรือเอามาใช้อันนี้
กินนี่ล่ะ
กินบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้คือบ่ต้มกินนี่บ่ย้านเป็นนิ่วบ่
บ่จักละ
<laughs> กินไปซี้ได้บ่แต่เก่าอะ
กินแบบนี้ล่ะ
อ่ามันขุ่นเลยพี่น้องเอ้ยน่ะเบิ่งในตุกก็รู้เนาะ
โดย
อืม น้ำสร้าง โอ้เป็นนิ่วเลยนี่บ่ต้มกินเนาะพี่น้องมันน้ำขุ่นๆ นี่หม้องอยู่หม้องนอนแล้วก็ อืมพี่น้องนอนอยู่นี่บ่บ่ได้มีสาดบ่นี่
โดย
อ๋อเดี๋ยวขอเบิ่งหน่อยเด้อ นี่พี่น้องเอ้ย หมอนแม่นก็บ่มี โอ้ โดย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  พี่น้องเอ้ย พากันอยู่สองคนกับลูกอยู่แบบนี้ ชุดชุดชุด โอเคเดี๋ยวชาเดี๋ยวเฮาอันน่ะไปเอาข้าวมาให้ก่อนเด้อ
โดย
อ่าเฮาซื้อข้าวมาให้เจ้ากระสอบหนึ่งมื้อนี้ โดยโดย
นั่งจับเจือนี่จะอีกไหม
คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมากกว่าจัน channel <laughs> อ่าแล้วก็ มุ่งมุ่งมุ่งดังหนึ่งมาให้ดาวเออ บริการ โอเคพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหมอนกับหมอนให้เรา เอาอันหนึ่งก็ได้ให้น้องเพิ่นขนม ผ้าห่มเรามีแล้วพี่น้องแต่ปลากระป๋องเด้ปลากระป๋องมาให้เรา ป๋องหนึ่งแพ็คหนึ่ง อ่ะครับเป็นตะกล้องให้นี่ยกของไปให้ก่อนพี่น้องเนาะ
นั่งจับเจือนั่นลูก
อ่ะ บ่ฮักบ่ ฮักบึ้มแล้วนี่พอแห้งแล้ว มา ขอบใจหลายๆ โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ได้ เอาโอ้อันน่ะสาดได้บ่จ๊ะ อ่าสาด <laughs> บ่เตียงก็ได้อันน่ะเอาปะ อ่าผ้าห่มเรามีแล้วพี่น้องเอ้ยหมอนสองหน่วย แล้วก็มุ้ง ด่างหนึ่งจำนวนหกฟุตเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สาดผืนหนึ่ง เพราะว่าเราบ่มีสาดพี่น้องมาให้เราปูนอนเนาะ แล้วก็มีแก๊สหนึ่ง ปลากระป๋องแพ็คหนึ่งพี่น้องแล้วก็ ข้าวสาร หนึ่งกระสอบเนาะพี่น้องเนาะ กระสอบหนึ่งนี่ได้กินเถิงเติบอยู่บ่
โดย
ได้บ่เดือนหนึ่งสองคนเจ้า
สิได้นะ
กินได้อยู่บ่
โดย
อ๋อ อันอัน ที่บ่ฮู้นี่แต่เก่านี่บ่ได้เคยซื้อกระสอบใหญ่ไปสิบ่
อืมบ่ได้ซื้อจักเทื่อ
อ๋อ ซื้อแต่น้อยๆหั่นบ่
โดย
อ่าก็เลยบ่จักว่ามันมันกุ้มหรือบ่กุ้มเนาะ
เงิน <laughs> โดยเงินแม่บ่พอแล้วสิซื้อใหญ่
โอ้ <laughs> โดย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  อืมอ่ะครับมาขนมนี่ให้เพิ่นกินดู อ่านบมือเอาดู
ดบดบมือเอาลูก
โอเคเออก็ฮู้เรื่องอยู่เนาะแต่เราหาเว้าบ่ได้ซื่ออ่ะแกะกินละ
คันเมื่อบ้านแล้วก็ให้อยากกินให้นั้นได้
อืมโดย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 
กินก็ได้ยัดเข้าปากก็ได้
เป็นหยังคือว่าได้ยัดเข้า
จักละ
อืม
กินก็ได้เอามือเบื้องนั้นยัด
อ๋อมันแข็งบ่จักเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยย้านย้านว่าเส้นประสาทน่ะมันกรามมันแข็งเนี่ยมันบ่ได้มันย่ำยากเลยพี่น้องเอ้ยต้องได้ยัดลงหั้นน่ะเบิ่งแล้วย่ำก็ทรมานอยู่
ใน ยัดลงย่ำก็
อืม
บ่สะดวก
แบบคางกระต่ายแข็งนะเขาสิเว้าง่ายเนาะ
โดย
มันแข็งนะมันเสียเส้นประสาทแต่กี้เด้อพี่น้องโอ้
นั่งจุบจ้าให้อ้ายเบิ่ง
อืมๆๆเอาเอาแขนเพิ่นเป็นหยังหรือว่าตั้งเป็นบ่ซิ
แขนจ้องตั้งแต่
จ่องเลยอ๋อแขนก็จ่องไปข้างนั้นบ่น่ะ
จ้องเลย มือก็จับมันจับไปบ่อยากได้นะ
โอ้แบบเสียเส้นประสาทเลยบ่แล้วก็เสียเส้นเลยแหละ
เบิดทั้งสอง
อ๋อโดโดกินข้าวขนมก็เหี่ยนะครับเบิ่งก็รู้แล้วพี่น้องเอ้ยพู้น
หือ
อืมๆ
ให้ยัดเข้า
อืมเสียเส้นแล้วเออยัดเข้ามือยัดเข้า
อืม โดย
อืมโอ้ทรมานอยู่เด้พี่น้องเอ้ยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาสิเอาเงินมาให้เจ้าเด้อห้าสิบพันไว้เหลือจากซื้อเครื่องซื้อของนี่แหละอ่าเป็นเงินของพี่อิวเด้ออยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นได้ฝากให้เจ้าอวยพรให้เพิ่นในเว้าซะนี่แหละเอ้ย
โดย โดย สาธุเด้อให้อยู่ดีมีแฮงให้มีแต่ความสุขความเจริญให้หั่งให้มีกว่านี้มาช่วยน้องช่วยนุ่งสาธุ
อืมโดยโดยอ่าเจ้าก็สู้ๆกับชีวิตเด้อ
โดย
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าแล้วจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะผัวก็ปะถิ้มไปแล้วก็อ่าเบิ่งแยงลูกต่อไปลูกก็เป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ยคันสิเว้าแล้วก็บ่บ่เต็มร้อยแล้วแหละเนาะไปแล้ว
โดย โดย
อ่าโอ้พี่น้องนอกจากเป็นคนดีๆแล้วก็เสียคนเลยอ่าญ้อนว่าไข้แล้วก็บ่มีเงินไปหาหมดหาหมอก็เลยเป็นแบบนี้พี่น้องเสียเส้นประสาทเลยเนาะ
โดย
โอ้หาจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อเด้ออ่าเราขอตัวเมือก่อนบัดนี้โดยอยู่ดีมีแรงเนาะ
โดย อยู่ดีมีแฮงน้องนุ่งก็ได้
อ่า โดยโดยโดย
ให้มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้า
โดย สาธุเนาะโดยโดยโดยกลับแล้วเอ้ยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพี่อิ๋วเนาะอ่าเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงก็จำนวน สองพัน บาทพี่น้องเอ้ยเนาะก็ซื้อข้าวสารก็พันหนึ่งแล้วพี่น้องซื้ออ่าหมอนแล้วก็มุ้งแล้วก็พวกข้าวต้มขนมกับปลากระป๋องมีแล้วก็สาดแล้วก็พอดีเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแล้วก็เหลือห้าสิบพันกีบก็เอาให้เราเลยพี่น้องเอ้ยไว้ให้เราใช้สอยในครอบครัวเราก็บ่ได้มีหยังบ่เนาะขาดเสาหลักครอบครัวขาดผัวไปแล้วก็เราก็บ่มีไผหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบัดนี้เราก็อ่าลำบากอยู่ชีวิตเราก็พี่น้องเอ้ย <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะมีห้างอีกคนพี่น้องอันนี้ก็ผัวทิ่ม ผัวที่ว่าทุกข์ยากแล้วก็บ่อยู่นำเนาะ เพิ่นก็เมื่อบ้านเพิ่นน่ะหนีแหละพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพี่อิ๋วเนาะอยู่ทางฝั่งไทยขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะพี่น้องเนาะอ่าเจ้าให้มาส่ำใดขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่เตียงก็ได้เอาเครื่องเอาของมาให้เราที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะช่วยเหลือเบื้องต้นอะไรพี่น้อง ก็จักสิทำเฮ็ดจั่งใดเพราะเพราะว่าเงินเราก็จำนวน สองพัน บาทก็ได้ประมาณนี้พี่น้องเนาะ ก็ยังดีกว่าบ่ได้ช่วยเลาพี่น้องเอ้ยก็ยังช่วยเลาไปได้อีกประมาณเดือนหนึ่งครับสิเว้าข้าวสารก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเลาก็ข้าวขาแลงแกงขาหม้อมาโดยตลอดเพราะว่าเราก็ต้องหา อ่านู่นนี่นั่นไปแลกไปวันๆพี่น้องเพื่อจะได้ข้าวมาสู่ลูกกินก็ได้ ลำบากขัดสนอยู่ชีวิตเราก็พี่น้องเอ้ยก็ได้เงินของพี่อิ๋วเพิ่นมาช่วยเหลือเราในมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆขอให้เจ้าร่ำรวยร่ำรวยเนาะ อ่าเบิดทุกผู้ทุกคนแหละพี่น้องที่เข้ามา อ่าเป็นกำลังใจบ่เตียงโดยตลอดมาพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ